ลงมาให้มาหน้าเด้อพี่น้องมือนี่หาเลาะเบิ่งเขางาม เขาเพิ่นเขาเพิ่นงามพี่น้อง เอ้ยทงหนีหน้าดำพอดีคักบ่ลม หน้าดำงามงามงาม
จัดเลย
บัดนี้มาเบิ่งหน้าพายบัดนี้ บัดนี้หน้าควายบัดนี้ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยหน้าพาย พี่น้องเอ้ยหน้าพายควายบัด งามอยู่เด้แต่ว่ามันล่มพี่น้องเอ้ย สูงยังกระดอกกระเดียแทบบ่า <laughs> พี่น้อง ล่มท้าละ ไม่มีปัญหารถเกี่ยวแต่ว่าย่านแต่เม็ดมันบ่แก่นี่แหละพี่น้องล่มทับกัน ล่มทับกันบ่ถือแสงแดดเม็ดเขาบ่แก่เด้พี่น้อง เดี๋ยวผ้าเลาะผ้าเลาะจักหน่อยพี่น้อง บัวชั้นก็งามแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัวบัวพี่น้อง บัวชั้นอุ้ย ซาเจ้าของมึงดูพี่น้องมีหอดเบ็ดเบ็ดปลอมตู้เจ้าเบิ้ง คักหลาย มีหอดเจ้าของหน้า โอ้ ไปเราก็บ่เอาออก พูดอะ ดีใจเต้นนี่ละพี่น้องบัวหลวงข่อยเกิดข่อยเอาเม็ดมาโยนพี่น้องเนี่ยนั่นใบขาวๆอ่ะ ใบปอนๆขาวๆ เขียวขาวๆพี่น้อง ส่วนบัวแดงใบ เขียวแหล่ๆอืม ได้ผลเลย เนี่ยแถวนี้ ต้องเอามาวานตืมอีก บัวหลวงพุ่นเบ็ดปลอมพี่น้องมึงดู โอ้คักเลยเนาะ กูมาใส่นี่เนาะ คักหลาย ป่าลงสาแล้วเด้อจ้า ไม่ค่อยได้กินแน่ พุ่นอีก คักเนาะ คักเนาะหมูเจ้า ปีนี้พ่ปล่อยแล้วปล่อยทุกปีก็เป็นจังซี่ละพี่น้องเบ็ดปลอมเต็มสา มึงดูห้าอันหกอัน ดักไว้หมด มาเอาเด้อเบ็ดปลอมไผ เอามาเอา งามเด้บัวแดงเนาะ บัวขาวหัวแต่ปลูกพี่น้องพันพันได้เป็นดอก ไปสิผ้าเลาะเบิ้งมาดิพี่น้องหน้าหาให้ ไปแล้วอีพ่อข่อยมาเกี่ยวหญ้าแต่เช้า หน้าน้องข่อยมึงเลยพี่น้องบ่ล้มนี่ของเรา พอดี เนาะบ่สูง เราหน้าดำแหม่อุ้ย ทีหลาย ของเราเขาเจ้า ที่คักที่คัก ที่จัดเลยห่วง ของข่อยเขาเหนียว ข่อยเขาห่วงไงคือกันเด้แต่ว่ามันหล่มแหม่ ย่านแต่แดดบ่หอดมันนี่นะพี่น้อง แดดบ่หอดนี่ เม็ดบ่ตึง แต่ว่าถ้ามันย่อข้ออยู่กะ บ่เป็นหยัง มื้อนี้ขอมาใส่ ตอมกุ้งพร้อมพี่น้อง สาเนาะเดี๋ยวฟ้าเลาะเบิ่งพี่น้อง พุ่นละ ทางเฉียงหน้าพุ่นละ ข่อยมักแต่นี่แล้วพี่น้องนี่ข่อยเฮ็ดหน้าเนี่ยข่อยปลูกต้น กระถินเทผ้า หน้าข่อยเข้มเนาะก็เลยต้องปลูกต้นอันนี้โอ้ยปีนี้ใหญ่หลายพี่น้องเต็มหมดแล้ว อันนี้เป็นงวดที่สองที่ข่อยซ่อมแซม อันงวดแรก ที่เฮ็ดถนนใหม่ๆ มัน มัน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 เกิดห่างๆพี่น้อง อันนี้ข่อยซ่อม แต่ว่าต้องตัดงาสุปี นี่มาเบิง พี่น้องหลังจากข่อยเป่งน้ำไว้สิบมือ ที่แรกยืนต้นอยู่เลย ลมมดพี่น้อง หน้าสามไร แต่ว่าก็ย่อข้ออยู่ดอกพี่น้อง อืมเป่งน้ำไปแล้วมึงดูแห้งบ่หมดเด้พี่น้อง แห้งบ่หมด ปกติสิเกี่ยวประมาณ วันที่สิบเริ่มต้นวันที่สิบพี่น้องสิบสิบห้า บ่เกินยี่สิบ นี่พี่น้อง มันล่มจังสีน้ำน่านแห้งเด้พี่น้องสงสัยขอสิได้ มาเปลงอีก เออขุดคันแท่ลงไปอีกเนาะ หน้ามันหน้ารูปพี่น้อง หน้าบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น นี่ละ เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า ปลูกต้นไม้เป็นห่มกับพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเย็นดีเด้พี่น้อง ข่อยมักต้นไม้ไหม แต่ว่าตรงใดที่เฮาปลูกเขานี่ละ ถ้าต้นไม้หลายๆมันก็สิเป็นจังซี่ พี่น้อง ยามมันเป็นหน่วย เป็นหมากมัน มันรีบ อืมมันมันเพราะว่ามัน สร้างอาหารด้วย กินอาหารด้วยแสงแดดนะ เขาไว้แสงพี่น้อง ลมมดลมก็ไม่มีปัญหาดอกพี่น้อง ทุกมือนี่ใส่รถเกี่ยว ไม่ใช้มือแล้ว ใส่มือก็ด้วยสถานการณ์ที่ฉุกเฉินถึงใส่ ใส่มือแล้วก็ ไปสีรถเนาะ เรื่องสั่นก็ตีเอาฟาดเอา อันนั้นคือสถานการณ์ที่เฮา เอ่อเตรียมพร้อมแบบ ฉุกเฉินสมัยนี้เนาะเขาเอิ่น ต้องเฮ็ดเอาอะ แต่สมัยนี้ ส่วนมากจะใช้รถเกี่ยวเลยพี่น้อง เป็นสภาพได้ก็ขอแต่ว่า ไอ้ ขี้ดินมันบ่เละนะพี่น้อง รถเกี่ยวก็ลงได้แล้ว นี่แล้วพี่น้องทางน้ำออก ลมมด มันห่มพี่น้อง มันห่มหนาเรื่องต้องมาตัด ตัดทุกปีเลยพี่น้อง ไปไปหาหมองไส้กุ้งมานี่พี่น้อง ปุ่นสาอยู่ทั้งปุ่น